เฮ้ยอย่าดูถูกเมนบุชเชอร์กับเดวเลอร์นะเว้ย
ฮะ ตัวอะไรแวะ
เฮ้ยพวกน้องยังเด็กโคตรอภิมหากาพย์หลับตาดึงยังโดนเลยเว้ยเฮ้ย
กูไม่เชื่อกูก็ไม่เชื่อ
มาเลยเพื่อนกูรักกูดีจริงๆแต่ไม่เป็นไรถ้าสนใจที่จะเติมคูปองก็ดีเลยเพจพ่อมด
อยากลาออกแบบนี้ต้องลาออก จะขอลาออก
Clever Pay สะดวกปลอดภัยรวดเร็วว่าใช้แค่
ให้มันรู้แล้วรู้รอดไป
Open ID เท่านั้นช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างกูดึงวิญญาณ
กูลาออก กูจะออกมึงก็ไม่ให้กูออกเนาะ
เฮ้ยเริ่มต้นเกมมาก็ต้องไปดึง buff ฟ้าฝ่ายตรงข้ามเจ๊
หน้าตากูเหมือนบัฟฟ้าเลย
วันนั้นกินส้มตำท้องเสียไม่รู้จะทำยังไงโอ้
มันไส้ carry พูดมากว่าดึงวิญญาณมึงมาดิ
เดี๋ยว
โชริวเคน
บอกแล้วพี่หลับตาดึงยังโดนเลยน้อง
โอ้ยอ่อนแค่หลับตาดึงกูนี่ไม่ใช้มือเล่นเลยยังดึงโดนไม่อยากจะคุย
เดี๋ยวมึงเอาอวัยวะส่วนไหนเล่นวะน่ะ
ให้ตายสิส้มตำร้านเจ๊แต๋วไปแล้วปวดท้องอย่าเพิ่งได้ไหมโอ้ยแต่จริงๆแล้วส้มตำมันก็อร่อยนะแต่ใส่พริกเยอะไปหน่อยก็บอกแค่3
มาเลย มึงมาดิดึงวิญญาณ ยังไม่หยุดพูดอีก
เม็ด3 เม็ดโอ้ยเกือบ
มันไส้จิกโกย่านกอดแทมวะดึงวิญญาณดูด
แบทแมนไอ้
ฮัลโหลแม่
วิญญาณ
ไม่ว่าง
แค่นี้เหรอ
โอเคครับแม่หนูเล่นเกมก่อนนะ
แค่นี้เหรอหายด้วย
เดี๋ยวแม่หนูโดนล้วงแม่อ้อ
เออฆ่าไปเลยแบทแมนฆ่าไปเลย
ไปละ
ฆ่ามาเลยแล้วกูก็จะฆ่ามึงต่ออีกมึงมาดิ
ไปละ
ผมก็ยืนหัวโดอยู่นี้ทั้งคนนะไม่สนใจเหรอ
สะใจก็แล้วไป อย่า
ส้มตำร้านเจ๊แต๋วอร่อยมากเลยนะแก๊กผมแนะนำให้ไปกิน
กินแล้วขี้แตกว่ากูไม่กินดีกว่า
โอ้ยปวดท้องมันปวดไม่หายเลยอ่ะ
มาเลยถ้าจะกินส้มตำนู่นไปร้านเจ๊ยุ้ยนู่นมันอร่อยมึงมาดิ
มันปวดท้องโอ้ย
ดูดวิญญาณ มากเอ้ยกินติดจมูกกูเลย
ก็คนมันปวดท้อง
ขอโทษที
ใครจะรับผิดชอบเรื่องนี้วะเนี่ยฮะแบทแมนมึงมารับผิดชอบเรื่องนี้ไหมเฮ้ยมันใส่มาดิ
แบทแมนเหม็นน่ะ ไม่เอาเหม็น เหม็นอ่ะ
เดี๋ยวรอบหน้าลาวิวจะไปลองกินร้านเจยุ้ยดูไม่ไหวร้านนี้ปวดท้องชะมัดยากเลยอ่ะ
เฮ้ยมา เฮ้ย อีหยังวะ
ล้อขอบ17ของพี่แจ๊ส
คนอย่างพี่หลับตาดึงยังโดนมึงมาดิเอนโซดูดวิญญา
โอ้
ยาเฮ้ย
ณ ใครต่อไปโอ้กูไม่อยากเข้าใกล้ตัวนั้นเกิดเหม็นตด
ยาเฮ้ย ยาเฮ้ย
ยืนเรียงกันเป็นตับกูต้องดึงโดนสักตัวแล้ววะมึงมาดิอ้าวโอ้โห
โอ้ยท้องก็ปวดอ่ะ ปวดท้องอ่ะ
มาก็ดิตัวตดแตกอีกชีวิตกูอ่ะเพื่อน
โอ้โห
ยังไงมันก็มาถึงจุดนี้แล้วใส่สุดไปเลยน้องชาย
โอ้ยเหม็นเนื้อ
ใส่สุดไปเลยมึงมาดิ
เหม็น แบทแมนเหม็นตด
แบทแมนอย่าเพิ่ง ได้แครี่กูอย่า
กาก็จี้แบทแมนเหม็นตด
มึงมาดิ
โอ้
มาแล้วว้าวเป็นไงพี่บอกแล้วหลับตาดึงยังโดนเลยน้องชาย
ลาวิวมึงขอโท
หน่อยไม่ได้เห
จบ
ษ
รอ
บ้าน
ไม่ได้
โอ้ย
จบ
ตั้งใจ
เหม็นมาก
บ้าน
อะขอโทษ
อ่ะ
จบบ้านเอนโซมาดิไอ้
อ่ะ
จ้าคลีบเองจ้าคลีบเอง
แจ๊ โอ้ตั้งใจดึงคลิปแล้วตั้งใจดึงคลิป
มาเอ้ยมึงมากัน4 ตัวเอากูกลับบ้านแล้วมึงตีไปเลย
มากเอ้ยจบบ้าน
มึงตีไปเลย
สุดท้ายแล้วก็ชนะแบบ easy
อ่ะคราวนี้เรามาโหวตกันว่าแพ้เพราะใคร ลาวิวคิดว่าเราน่าจะแพ้เพราะแอทริกฮีโร่มันใช้การไม่ได้
มึงไม่ต้องพู
มึงไม่ต้องพูด
ด
โตดมึงล่ะอีนางตัวด
ตดมึงแหละอีนางตัวดี
ี
แบทแมนไม่ไหว แบทแมนได้กิน แบทแมนขาอ่อน ออกจากสถานะหายตัวคิดเอา
มากเลยแล้วมันโดนดึงแต่ละทีเนี่ยปูดปาดปีดเป็ดมากเอ้ยกูจะเข้าไปช่วยกูก็กระไรอยู่ กินแม่งทิ่มจมูกกูมาก ทุกวันนี้ยังไม่หายเลยเนี่ย
โอเค โอเค งั้นครั้งต่อไปลาวิวจะกินร้านเจยุ้ยจบเนาะ
โอ้กูแนะนำอย่ากินร้านเจยุ้ยส้มตำโคกเดียว250,000